มาแล้วนะครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ มาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลเดเอฟเบโพคาลรอบชิงชนะเลิศครับ จากทีมลีกสามสู่ภารกิจปิดเทพนิยายในเบอร์ลินครับ กับคู่ของอาร์เมเนียบีเลเฟลนะครับ เจอกับทางสตุ๊ตการ์ดครับ อาร์เมเนียเนี่ยเลื่อนชั้นได้สำเร็จนะครับ แต่มันยังไม่พอครับ พวกเขาเองหวังจะขอแชมป์อีกหนึ่งแชมป์นะครับในการปิดฤดูกาลครับ ผลงานชนะ ห้า เกมรวดในบอลถ้วยครับ ยิงนำก่อนทุกนัด ชนะทีมเดลีกาไปถึง สี่ ครับ รอบรองเนี่ยพลิกแซงแชมป์เก่าอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับ ฝั่งของสตุ๊ตการ์ดเองฟอร์มดีปลายฤดูกาลครับ แต่ว่าเกมรับเองยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ มีหลุดให้เห็นบ้าง อาร์เบเนียเวลาเล่นบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาไม่มีเกรงใจใครนะครับ ด้วยสไตล์บุกแบบรวดเร็วครับ ยิงนำก่อนแล้วเน้นวินัยของเกมรับครับสตุ๊ตการ์ดเองแม้ว่าจะดูเหนือกว่านะครับ แต่ว่าเจอทีมรองแบบวิ่งสู้ฟัดแบบนี้อาจจะจบเสมอแค่ในเวลาครับ เพราะฉะนั้นบีเลเฟลเองมีลุ้นยันอยู่ไปต่อเวลากันวัดใจกันอีกทีครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมนี้แล้ว ขอเชียร์ทางฝั่งของทีมอาร์เมเนียบีเลเฟลครับ คิดว่าน่าจะยันเสมอใน เก้าสิบ นาทีได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าชอบแนวการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ